สวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อ Rinnai เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นสมัยใหม่ เป็นเครื่องกึ่งอัตโนมัตินะครับ ซึ่งกรณีนี้ที่เกิดขึ้นคือไฟไม่เข้านะครับ ลองเปิดความร้อนตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ไฟไม่เข้านะครับ สำหรับคนที่อยู่ดีๆ ความร้อนขึ้นหรือว่าร้อนเกินไปแล้วมีอาการตัดนะครับ ลองกดปุ่มแล้วลองเช็คเบรกเกอร์แล้วเอ๊ะทำไมใช้งานไม่ได้นะครับ ผมมีประสบการณ์ของตัวเองมาแชร์ให้ชม ซึ่งแก้ไขหายแล้วจริงๆก็ถามช่างมานะครับสำหรับกรณีนี้เครื่องรุ่นใหม่นะครับ จะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่ที่หม้อต้มด้วยนะ วิธีของเราก็คือดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ ให้ไขน็อตตรงนี้ออกมานะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราปลดเบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วก็เช็คเองได้เลยง่าย ๆนะครับ หลังจากถอดน็อตแล้วนะครับ ก็ให้ถอดออกมาเลยนะครับ แกะออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราแกะฝาเครื่องทำน้ำอุ่นออกมานะครับสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ก็ให้ลองดูว่ามีเหมือนรุ่นนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็น Rinnai นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่อง Rinnai รุ่นนี้เป็น KIN 350 3,500 วัตต์นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้เป็น thermo sensor นะครับ ถ้าเกิดหม้อต้มร้อนจัดๆเนี่ยเขาจะเด้งสวิตช์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ วิธีแก้ไขก็คือให้กดตรงนี้ลงไป เพื่อที่จะกลับทำงานเหมือนเดิมนะครับ หลักการง่ายๆ เราสามารถเช็คแล้วก็แก้ไขเองได้ในกรณีที่เราอาบน้ำแล้วก็ตัวหม้อต้มที่เป็นทองเหลืองตรงนี้ทองแดงตรงนี้นะครับ ร้อนเกินไปทำให้สวิตช์ในการเซ็นเซอร์เพื่อความปลอดภัยของเขาตัดการทำงานนะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเช็คเบื้องต้นได้นะ ไม่จำเป็นต้องเรียกช่างก็ได้ แต่ถ้าเกิดอาการนอกจากนี้แนะนำว่าให้เรียกช่างประจำยี่ห้อดีกว่านะครับ ลักษณะการออกแบบหม้อต้มจะคล้ายๆกัน ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อ Rinnai ก็จะเป็นแบบนี้ หรือยี่ห้ออื่นลองเช็คแบบนี้ดูก่อนนะครับ อาจจะแก้ไขเบื้องต้นได้ หลังจากที่เราเช็ค thermo sensor ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ให้เอาเบรกเกอร์ของเครื่องทำน้ำอุ่นขึ้นนะครับ จากนั้นก็มาดูเบรกเกอร์เล็กที่อยู่ภายในเครื่องทำน้ำอุ่นก็ดันขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็มาดูว่าไฟเข้าหรือเปล่านะครับ แต่ละยี่ห้อเลยสำหรับ Rinnai ก็จะมีไฟอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ ELCB กับ Power ตัวล่างเป็นการบอกว่าไฟเข้าแล้วนะ แล้วลองดู power power ก็จะทำงานตอนเราเปิดน้ำนะครับ ตัวนี้ก็สามารถแก้ไขเองได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออยากได้คำแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ